สวัสดีครับร้าน Chaichana ครับวันนี้เราจะมาแนะนำสินค้าอีกตัวหนึ่งนะครับลูกค้าสนใจกันมากเลยนะครับเครื่องปั่นผลไม้รุ่นมีกล่องเก็บเสียงนะครับสินค้าตัวนี้เหมาะสำหรับร้านอาหารติดแอร์นะฮะร้านกาแฟสดนะฮะที่ต้องการความเงียบนะฮะรุ่นนี้จะมีกล่องเปิดปิดง่ายนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะฮะตัวโถนี่นะฮะหนาทำจากโพลีคาร์บอเนตนะฮะปราศจากสาร BPA นะฮะแล้วก็ ตัวด้วยโปรแกรมการปั่นนี้นะฮะ5โปรแกรมการปั่นนะฮะจะถูกเซตไว้ในเครื่องตัวนี้นะฮะ หน้าปัดของโปรแกรมเนี่ยจะมีไฟสีแดงขึ้นแวบๆเนี่ยนะฮะมันก็คือ cup ก็คือถ้วยเราถอดโถมาไฟมันจะขึ้นเลยนะฮะส่วนตัวกลาง temp เป็นอุณหภูมิ เมื่อเครื่องร้อนจัด ไฟตัวนี้ขึ้นปุ๊บเครื่องจะหยุดการทำงานนะฮะเพื่อเป็นการ safety ตัวมอเตอร์ไว้นะฮะไม่ให้มันเกิดการไหม้นะครับส่วน load ก็คือการปั่นน้ำหนักการปั่นของที่มีอัตราส่วนมากเกินไปนะแต่ว่าก็ยังไม่เคยพบนะฮะตัวนี้ยังไม่เคยพบเพราะว่าด้วยกำลังแรง 1,500 วัตต์เนี่ยมันก็ยังไม่เคยเจองานที่หนักหนักก็หนักกว่าที่มันจะรับได้นะครับส่วนอันนี้นะครับ พอเราใส่ไปเนี่ยไฟมันก็จะดับ นะฮะแล้วก็ เดี๋ยวจะมีการสาธิตนะฮะการปั่นให้ลูกค้าเห็นนะฮะปั่นกับของจริงเลยนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวผมจะสาธิตการปั่นน้ำผลไม้นี่นะฮะทั้งหมด6 7 อย่างนี้นะครับผมปั่นให้ดูกันจริงๆว่า เครื่องนี้มันรองรับ การปั่นแบบนี้ที่ลูกค้าใช้กันในชีวิตประจำวันเนี่ยมันจะโอเคไหมนะครับเป็นเครื่องรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผมเชิญครับ
อาจจะยาวหน่อยนะฮะก็คือบอกข้อดีกันก่อนนะครับ เครื่องตัวนี้ก็คือ เทียบกับเครื่องทั่วไปนะฮะตัวนี้ผลิตออกมาเนี่ยก็คือดีไซน์ใหม่ทันสมัยขึ้นนะฮะแล้วก็โถนี่นะฮะ เป็นโถเหลี่ยมอย่างนี้นะฮะ ก็คือจับแล้วบอกจริงๆนะว่ารู้สึกพลาสติกเนี่ยทำมาฉีดมาดีกว่านะครับแต่ตัวสำคัญนะฮะอยู่ที่ตรงตัวนี้ครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นเครื่องที่เหมาะกับการใช้งานหนักนะครับ นี่ครับ ลูกค้าที่ใช้งานเครื่องสมูทตี้นะฮะจะเจอปัญหาก็คือว่าเฟืองต่อแกนมอเตอร์มันสึกจากการใช้งานนะครับผมตัวนี้ เราเลยไปจัดการมาให้มันเป็นสแตนเลสนะครับ หมดห่วงเรื่องความทนทานเพราะว่า รุ่นอื่นอาจจะเป็นพลาสติกแบบนี้นะฮะตัวนี้รับรองว่าทนทานเราฉีดขึ้นมาเป็นสแตนเลสโดยเฉพาะนะครับ นะฮะแล้วก็ เดี๋ยวขอใส่เข้าไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะปั่นให้ดูนะครับขอบอกข้อดีก่อน ก็คือเปลี่ยนง่ายอะฮะแต่โอกาสที่จะเสียเนี่ยไม่ อาจจะน้อยฮะเพราะว่ามันเป็นสแตนเลสนะครับ เนี่ยฮะเปลี่ยนตัวเฟืองต่อแกนมอเตอร์เรียบร้อยแล้วไม่ต้องพึ่งช่าง นะฮะแล้วก็นี่ครับ ใบมีดลูกค้าจะเห็นว่าอาจจะมีแค่4แฉกนะครับเมื่อเทียบกับทั่วไปคือ6แต่ว่าตัวชุดใบมีดเนี่ยใหญ่กว่าชัดเจนนะครับ แล้วก็ลูกปืนภายในเนี่ยเป็นของ SKF อิตาลีนะฮะเพราะฉะนั้นน่าจะทนทานกว่านะครับก็มาดูกันเลยนะฮะว่า มันปั่นเป็นยังไงนะครับผมจะปั่นให้ดูแค่โหมด 1 ที่ใช้เวลาการปั่นแค่ 18 วิ แล้วก็ โหมด 2 25 โหมด 3 30 โหมด 4 35 โหมด 5 50 วินาทีนะครับ ตัวเครื่องปั่นเนี่ยจะเพิ่มและลดรอบเองนะฮะ ลูกค้าจะสังเกตว่ามันไม่มีแท่งคนนะครับ มันจะใช้การลดรอบและเพิ่มรอบของมอเตอร์แทนแท่งคนนะครับ ผมจะปั่นให้ดูน่าจะ 3 แก้วแล้วกันนะฮะ แล้วเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ ผมเดี๋ยวจะทำลิงก์ไว้ให้นะครับ อันแรกนะฮะ ผมเอาเป็น นี่นะฮะ น้ำทั่วไปนะฮะ นี่เป็นชาเขียวก็คล้ายๆเป็นกาแฟแล้วกันนะฮะ ก็ กาแฟ ครับ ผมใช้โหมด 1 พอนะฮะ 18 วิ เพราะว่าถือว่ามัน แทบไม่มีอะไรเลยนะครับ แก้ว ยังไง นี่นะฮะ นี่นะฮะ ก็ไม่แน่ใจมันน่าจะพอแก้วหนึ่งนะฮะ แล้วก็ปิดฝานะครับ แล้วก็กดอันนี้คือ 18 วินะฮะ ปั่นพวกกาแฟร้านกาแฟน่าจะใช้นะครับ อันนี้คือปิดแล้วเปิดเนี่ยดังกว่าชัดเจนนะครับ เก็บเสียงได้ราวๆ 30% นะครับ เนี่ยฮะ เสร็จ ก็คือโปรแกรมปั่นอัตโนมัติเนี่ยดีตรงที่ว่า เลือกของอ่อนก็คือ กดแล้วก็ไปทำอย่างอื่นต่อได้เลย หรือว่าถ้าแบบของแข็งเช่นพวกเบอร์รี่อะไรพวกเนี้ย ปรับกดโหมด5 50 วินาทีนะฮะให้มันปั่นไปเอง คุณไม่ต้องใช้แท่งคนไม่ต้องอะไรเลยนะฮะ เอาเวลาที่เหลือเนี่ยไปเตรียมแก้วต่อไป หรือว่าอาจจะมีหลายเครื่องช่วยสลับกันเป็นการปั่นอัตโนมัติเนี่ยสบายสุดนะครับ เนี่ยฮะ ค่อนข้างละเอียดนะครับผม เนี่ยฮะ ละเอียดมาก นี่นะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวมาดูแก้วต่อไปกันนะฮะ
เข้ามานี่หน่อย เดี๋ยวนั่นเข้ามา
อันนี้ก็มาดูเป็นตัวสตรอเบอรี่แทนแล้วกันนะครับ เพราะว่าน่าจะปั่นกันบ่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตามสูตรของร้านเขาเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ น้ำแข็งจริงๆแล้วใช้น้ำแข็งโม่หรือหลอดเล็กนะครับ เพียงแต่ว่าเราหาน้ำแข็งไม่ได้ เราก็เลยต้องใช้น้ำแข็งแบบนี้แทนนะครับ นี่นะฮะ สตรอเบอรี่ขอใช้โหมด 3 แล้วกันนะฮะ 35 วิมันปั่นอัตโนมัติเองนะครับ เนี่ยนะฮะเสียงจะเงียบลงไปมากเลยนะครับ นี่นะฮะ ตัวเครื่องก็จะลดรอบและเร่งรอบแทนแท่งคนนะครับก็ เนี่ยฮะหนืดเลยฮะเทไม่ออกนะฮะหนืด เนี่ยเห็นไหมฮะ <laughs> รู้สึกปั่นออกมาได้เป็นสมูทตี้ดีมากเลยเดี๋ยวขอไปเอาช้อนมาเคลียร์ก่อนเนี่ยฮะ ไม่หก นะฮะอันนี้คือลูกที่ลูกค้าน่าจะต้องการหานะครับถ้าส่วนผสมเหมาะสมมันก็จะอย่างนี้แหละฮะ นะฮะ เนี่ยแหละฮะคือสมูทตี้เลยนะฮะเดี๋ยวเอาไม้พายมากวาดออกพอดีไม่ได้ขายไม่ได้ทำกินบ่อยๆก็คือ เนี่ยฮะเหนียวเลยนะฮะ นี่ฮะ น้ำแข็งไม่มีเหลือเลยนะฮะนี่ปั่นแค่35วิโดยอัตโนมัตินะครับก็คือว่า คือเอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้อะฮะระหว่างมันปั่นนะฮะ นี่ฮะ เนี่ยฮะ จริงๆแล้วถ้าเป็นมืออาชีพเขาจะเอาได้เร็วทำได้เร็วกว่านี้นะครับ นี่ฮะ เหนียวเลยนะครับออกมาเป็นสมูทตี้นะครับอันนี้นะฮะค่อนข้างละเอียดมากเป็นสตรอเบอรี่ปั่นนะครับ แล้วก็อีกแก้วหนึ่งนะครับ อีกแก้วหนึ่งผมเอาแข็งๆเลยแล้วกันก็คือขอเป็นตัวนี้ที่มีส่วนประกอบของเบอร์รี่ด้วยนะฮะมันจะค่อนข้างแข็งผมขอใช้โหมด5นะครับ50วิ นะฮะ อันนี้คือร้านเขาผสมมาให้ผมละร้านที่เขาซื้อเครื่องอยู่ประจำนะครับ นี่ฮะจะสังเกตว่าน้ำ สัดส่วนน้ำแข็งจะค่อนข้างเยอะแต่เครื่องก็ปั่นได้ไม่มีปัญหา นะครับ ใช้โหมด5 50 วินาทีสำหรับของที่ค่อนข้างแข็งนะครับเราก็กดปุ่มให้มันปั่นเองเร่งรอบ หรือลดรอบแทนแท่งคนเองเราเอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้นะครับเนี่ยฮะ เสียงเงียบขึ้นนะครับ นี่นะฮะก็ปั่น 50 วินาที ให้ดูว่าละเอียดนะฮะ เนี่ยฮะเหนียวเหมือนกันเป็นสมูทตี้เลยนะครับคือเทต้องใช้ไม้พายนะฮะลูกค้าส่วนใหญ่ก็ชอบแบบนี้นะครับก็คือมันเหนียวมันไม่หกเนี่ยฮะมันไม่หก นะฮะ เนี่ยครับก็ผมให้ดูเนื้อนะฮะลองดูเนื้อ เนี่ยนะฮะเบอร์รี่ออกมาละเอียดมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยว ที่เหลือทั้งหมดเนี่ยอาจจะมี โยเกิร์ตกับกล้วยเนี่ยที่เอาไว้ปั่นกินตามบ้านเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวผมจะอีกทั้งหมดเนี่ยนับเป็น6แก้วผมจะแยกอีกคลิปหนึ่งนะฮะลูกค้าไปกดดูได้ที่หน้าเว็บส่วนการสาธิตเครื่องตัวนี้ก็ผมขอแค่นี้ก่อนละกันผมลืมบอกไปนะครับปุ่มอย่างเช่นตัว นี้นะฮะเดี๋ยวขอโถอีกใบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราปั่นสัก เลือกเบอร์5ไปแต่เราคิดว่ามันละเอียดละนะฮะ เราก็กด stop ได้เลยนะครับให้มันหยุดการทำงานเลยนะครับเป็นการ interrupt ก็คือหยุดแค่เครื่องทำงานเลยนะฮะหยุดเครื่องทำงานแล้วก็ถ้าเราเห็นว่ามันยังไม่ละเอียดกดปุ่มตัวนี้ครับ เป็นปุ่มที่ปั่นด้วยความเร็วสูงสุดกดค้างถึงทำงานนะฮะปล่อยถึงจะดับนะครับเนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยฮะ ปั่นด้วยความเร็วสูงสุดเลยนะฮะตัวเครื่องก็ใช้งานง่ายครับมีโปรแกรมปั่นอัตโนมัติ5โปรแกรมดูในคู่มือได้นะครับมีคู่มือบอกแล้วก็ที่สำคัญลืมบอกตัวเครื่องรับประกันมอเตอร์2ปีนะครับ ตัวมอเตอร์ถ้ามีปัญหาว่าไม่ว่าจะเป็นไหม้หรือว่าทำงานได้ช้าลงหรือว่ามีเสียงดังผิดปกตินะฮะส่งมาเนี่ยเราเปลี่ยนตัวฐานมอเตอร์เนี่ยนะฮะก็คือเปลี่ยนชุดที่เป็นสีดำๆเนี่ยให้ใหม่ทันทีนะครับแต่ว่าขออนุญาตเป็นว่าฝาครอบเดิมนะครับผมเรามีชุดสำหรับ spare เปลี่ยนอยู่นะครับผมนะฮะ คิดว่าลูกค้าน่าจะวางใจใช้งานได้นะฮะราคาไม่แพงนะครับแล้วก็มีปัญหามอเตอร์มีปัญหาเราเปลี่ยนให้ทันทีไม่ต้องรอซ่อมนะครับถ้าสนใจยังไงก็ดูเบอร์ตามหน้าเว็บไซต์แล้วก็ติดต่อมาได้เลยนะครับส่วนที่เหลืออีก6แก้วเดี๋ยวผมปั่นให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะฮะเป็น playlist ให้ดูแยกกันเลยว่า ลูกค้าจะสนใจเป็นเครื่องแบบนี้ไหมนะครับผมยังไงก็ขอบพระคุณมากนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อร้าน Chaichana ครับขอบคุณครับ